大家好同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่า โอเค วันนี้พร้อมที่จะเรียนกับเราซื้อหรือยัง ดีมากค่ะเฟยฉางห่าวค่ะ วันนี้นะคะเราซื้อจะสอนเรื่องอะไรพอจะเดาออกไหมเอ่ย ถ้าเดาไม่ออกเราไปทบทวนความรู้เก่า แล้วเราจะได้รู้นะคะว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกัน ไปกันเลย ใช่ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะเรียนกันในเรื่องของสระภาษาจีน ซึ่งนักเรียนคงงงนะคะว่าเราก็เรียนกันไปแล้วนี่นา แต่ว่าที่เราซื้อเคยสอนไปเนี่ยสระในภาษาจีนมีอยู่กี่ประเภทจำได้หรือเปล่าเฟยฉางฮาวค่ะถูกต้องสระในภาษาจีนเนี่ยมีทั้งหมด2ประเภทดังนี้ ประเภทแรกคืออะไรจำได้ไหมคะ ประเภทแรกคือประเภทของสระเดี่ยวหรือว่าตานวิ่นหมู่ตานวิ่นหมู่ อันนี้คือเราเรียนไปหรือยัง ถูกต้องค่ะ เราเรียนกันไปแล้วนะคะ เรื่องสระเดี่ยว ประเภทที่2ล่ะ คือ ประเภทของสระผสมหรือว่าช่วงยื่นหมู่ช่วงยื่นหมู่นั่นเอง หลังจากที่เราเนี่ยเรียนสระเดี่ยวไปแล้ว แล้วยังจำได้ไหมเอ่ยว่าสระเดี่ยวเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัว ถูกต้องค่ะเฟยฉางห่าวสระเดี่ยวของเรานะคะ มีทั้งหมด6ตัวนั่นเอง ซึ่ง6ตัวนั้นมีอะไรบ้างจำได้ไหมเอ่ย นี่คือสระเดี่ยวของเรานะคะ เรามาออกเสียงพร้อมๆกันดีกว่า อา อา ดีมากค่ะ โอ โอ ดีมากค่ะ เอ เอ เฟยฉางห่าวค่ะ อี อี ดีมากค่ะ อู อู เก่งมากค่ะ และตัวสุดท้ายออกเสียงว่าอะไรคะเฟยฉางห่าวค่ะ วี วี นะคะหลังจากที่เราเรียนสระเดี่ยวไปแล้ว ทบทวนความรู้ไปแล้ว แล้วสระผสมนะคะ นักเรียนลองเดาสิคะว่าจะมีกี่ตัว ถ้าเดาไม่ถูกงั้น เราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราก็จะเรียนในเรื่องของ สระผสมในภาษาจีนหรือว่าช่วงยื่นหมู่ช่วงยื่นหมู่นั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนอยากรู้แล้วนะคะว่าช่วงยื่นหมู่หรือสระผสมในภาษาจีนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เราไปดูกันเลย สระผสมในภาษาจีนนะคะ มีทั้งหมด 30 เสียง ซึ่ง 30 เสียงนี้จะมีพื้นฐานมาจากสระเดี่ยว R O E I U Y ที่เราเคยเรียนไปนะคะ สระผสมมีทั้งหมดดังนี้ค่ะ เดี๋ยวเราชื่อจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาอ่านพร้อมกันช้าๆอีกหนึ่งรอบนะคะ ตัวแรกค่ะ I I ow ow อัน อัน อัง อัง อง อง โอ โอ เอย เอย เอิน เอิน เอิง เอิง เออ เออ ตัวนี้มีตัว R นะคะ ต้องม้วนลิ้นเข้าไปด้วย เอีย เอีย เอียว เอียว อี เยีย สองตัวนี้นะคะ มีความคล้ายกัน แต่เราจะออกต่างกันนะคะ ถ้าเป็นสระอาที่อยู่ข้างหลังเนี่ย เราจะออกเสียงปากกว้างๆนิดนึง เช่น ยา เอีย แต่ว่าถ้าเป็นตัว e นะคะ เราจะออกปากแบนนิดนึง อี อี นะคะ ตัวต่อไปค่ะ ยู ยู เอียน เอียน เอียง เอียง อิน อิน อิง อิง ยง ยง ตัวต่อไป วัว วัว อัว อัว ซึ่งสองตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ถ้าลงท้ายด้วยสระอาเนี่ย ปากเราจะกว้างนิดนึง เช่น วอ วัว แต่ถ้าเป็นตัวโอ ปากเราจะจู เช่น อัว อัว นะคะ อย่าลืมนะคะ ตัวนี้นะคะ อุย อุย อวย อวย อวน อวน อุน อุน อวง อวง เวิง เวิง เวีย เวีย เวียน เวียน วิน วิน นี่ก็เป็นหนึ่งรอบนะคะ ต่อไปเราจะมาอ่านพร้อมกันแต่ช้าๆหนึ่งรอบนะคะ I I นักเรียนออกเสียงด้วยนะคะ ดีมากค่ะ ตัวต่อไปค่ะ เอา เอา ดีมากค่ะ อัน อัน ดีมากค่ะ ออกเสียงไปพร้อมเราซื้อเลยนะคะ อัง อัง ตัวต่อไป อง อง ตัวต่อไป โอ โอ ตัวต่อไป เอย เอย ตัวต่อไป เอิน เอิน ตัวต่อไป เอิง เอิง ตัวต่อไป ต้องม้วนลิ้นด้วยนะคะ เออ เออ ตัวต่อไป เอีย เอีย ตัวต่อไป อี อี อย่าลืมนะคะ ความแตกต่างคือปากกว้างกับปากแบนนะคะ ยิว ยิว เอียน เอียน เอียง เอียง อิน อิน 非常好ค่ะ ต่อไปค่ะ อิง อิง ต่อไปค่ะ ยง ยง ตัวต่อไปค่ะ วา วา ตัวต่อไปค่ะ อัว อัว ปากกว้าง ปากจูนะคะ อุย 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 อ้วน อ้วน ดีมากค่ะ ออกเสียงทันด้วยนะคะ อุน อุน ตัวต่อไปค่ะ อวง อวง ตัวต่อไปค่ะ เวิง เวิง ตัวต่อไปค่ะ เวีย เวีย ออกเสียงได้ดีนะคะ นักเรียน ตัวต่อไปค่ะสองตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เวียน เวียน และตัวสุดท้าย วิน วิน非常好ค่ะตบมือให้ตัวเองค่ะ ดีมากค่ะ ดีมาก เมื่อกี้นะคะ จากการที่เราได้ออกเสียงสระผสมไปเนี่ย นักเรียนเราสังเกตนะคะว่าการออกเสียงสระผสมเนี่ยจะเกิดจากการลากเสียงของแต่ละเสียงมาชนกัน ซึ่งหลักการอ่านนะคะก็คือจะออกเสียงควบเข้าด้วยกันโดยไม่ต้องอ่านแยกกันค่ะ ตัวอย่างเช่น การผสมของ R กับ O นะคะ เราก็จะออกเสียงว่า ow ow เราจะไม่ออกเสียงว่า R O นะคะ เราจะออกเสียงว่า R O เอา เอานะคะ ก็คือเป็นการรวบเสียงเข้าด้วยกันค่ะ เพื่อง่ายต่อการใช้นะคะ และตัวอย่างต่อไปค่ะ e กับ u นะคะ เราก็จะไม่ออกว่า e u เราจะออก u u ก็คือเหมือนนำทั้งสองเสียงนี้มารวบเข้าด้วยกันเลยค่ะ u u เราจะไม่อ่านแยกว่า e u e u นะคะ เราจะอ่าน u u ตัวต่อไปนะคะก็ e กับ e นะคะ ก็จะอ่านว่าเอยเอยเออ e เหมือนเราจะอ่านเร็วนิดนึงนะคะ เป็นการควบค่ะ ก็จะอ่านว่าเอยเอยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น r กับ e r กับ e ก็จะ I I I นะคะ เราจะไม่อ่าน R E นะคะ อันนี้ก็ U กับ E นะคะ ก็จะอ่านอุย อุย เราจะไม่อ่าน U E นะคะ O U ก็จะ O O เหมือนทำเสียงให้รวบนิดนึงค่ะ U กับ O ก็จะอ่านว่า อัว อัว อันนี้ U กับ R ก็จะอ่านว่า อัว อัว นะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราชื่อก็มีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับภาษาจีนมาฝากกันด้วยค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือการเขียนสระอาในภาษาจีนค่ะ การเขียนสระอาในภาษาจีนนะคะ ต้องเขียนให้ถูกต้องตามแบบหลักของภาษาจีนนะคะ คือการเขียนแบบนี้นั่นเองค่ะ ห้ามเขียนแบบภาษาอังกฤษโดยเด็ดขาดเลยนะคะ ถ้าเขียนตามแบบภาษาอังกฤษเราซื้อเห็นเนี่ยจะถือว่าผิดทันทีเลยนะคะ ต้องเขียนตามแบบภาษาจีนเท่านั้นค่ะ จำไว้นะคะเด็กๆแล้วก็ สระวีตัวนี้นะคะ จะออกเสียงเดียวกับสระอู เมื่อควบอยู่กับสระอีนั่นเองค่ะ เพราะว่า จุด2จุดที่อยู่ด้านบนสระวีเนี่ยเท่ากับสระอีนั่นเองค่ะ งงใช่ไหมคะเราจะเขียนให้ดูนะคะ เช่น สระวีใช่ไหมตัวนี้ค่ะ ผสมอยู่กับ สระอีตัวนี้ สระอี จะเท่ากับตัวนี้ค่ะ ตัว u ตัว u บวกกับตัว i ก็จะได้เป็นอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าตัว i ตัวนี้เนี่ย i ตัวนี้ มันแทนจุด2จุดที่อยู่ข้างบนไปแล้วนะคะ ดังนั้นเราจึงออกเสียงเข้ากับ u ได้เลยค่ะ มาที่ความรู้เพิ่มเติมข้อต่อไปนะคะ ในกรณีที่ สระยีเนี่ยหรือสระที่ผสม ขึ้นต้นด้วยสระยี ผสมกับ G C C ที่เป็นพยัญชนะนะคะ ก็คือจะต้องจัดจุด2จุดที่อยู่ข้างบนของตัวยีไปเลยนะคะ แต่ว่าเวลาที่ผสมกับพยัญชนะเนกับเลเนี่ยจะตัด2จุดดังกล่าวไม่ได้นะคะ เช่น G ผสมกับ G เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ถ้าเป็น G ผสมกับ G ก็จะได้เป็น G แบบนี้นะคะ โดยที่ข้างบนตรงนี้จะไม่มีจุดนะคะ หรือว่า C ผสมกับ เยนนะคะ ก็จะได้เป็นเชียน โดยที่ข้างบนจะไม่มีจุดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น เน ผสมกับ ยีนะคะ ก็จะได้เป็น มีแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าผสมกับตัวเนกับตัวเลนะคะ เราห้ามตัดจุดข้างบนโดยเด็ดขาดนะคะ อันนี้ก็เป็นกฎของภาษาจีนอีกเช่นกันค่ะ มาที่ความรู้เพิ่มเติมข้อต่อไปกันเลยนะคะ หากสระเอเนี่ยตามท้ายสระตัวอื่นนะคะ จะออกเสียงเป็นสระเอ ตัวอย่างเช่น e บวกเอแต่ในที่นี้จะออกเสียงว่า a เพราะตามหลังสระตัวอื่นอยู่นะคะ ก็จะได้เป็น e บวก a เท่ากับ e e นั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนะคะ v v บวก e แต่ในที่นี้จะออกเสียงว่า a เพราะว่าตามท้ายสระตัวอื่นอยู่นะคะ ก็จะได้เป็น v บวก a ก็จะเป็น v v ข้อต่อไปนะคะ กรณีที่พยัญชนะท้ายคือ n หรือ ng ตามหลังเสียงสระ เสียง n เนี่ยจะเปรียบได้กับเสียงแม่กนในภาษาไทย แม่กนในภาษาไทยคือ ตัวที่สะกดด้วยนอนหนูนั่นเองค่ะ และ ng จะเทียบได้กับเสียงแม่กงในภาษาไทยนะคะ ก็คือแม่กงก็คือตัวที่สะกดด้วยกับงองูนั่นเองค่ะ ก็คือเช่น n นะคะจะเท่ากับแม่กนก็คือนอนหนู ng ก็จะเท่ากับงองูในภาษาไทยนั่นเองนะคะ และตอนนี้ก็ได้เวลาทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ เราไปทบทวนกันเลย มาทบทวนกันเถอะนักเรียนสระผสมในภาษาจีนที่เราเรียนไปในวันนี้ มีทั้งหมดกี่เสียงจำได้ไหมเอ่ย เก่งมากค่ะเฟยฉางห่าวสระผสมในภาษาจีนนะคะ มีทั้งหมด 30 เสียงนั่นเอง เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราเรียนอะไรกันไปบ้าง เดี๋ยวเราซื้อนะคะ จะอ่านให้นักเรียนฟังก่อน 1 รอบ โอเคนะคะ I I เอา เอา อัน อัน อัง อัง อง อง โอ โอ เอย เอย เอิน เอิน เอิง เอิง เออ เออ ตัวนี้จะมีทักษะพิเศษก็คือเราจะต้องม้วนลิ้นนะคะจำได้ไหมเอ่ยที่เราซื้อบอกไว้ ถ้าเป็นตัว R อยู่ข้างหลังเราต้องม้วนลิ้นนะคะ ตัวต่อไปค่ะ เอีย เอีย เอียว เอียว เอีย เอีย ยิว ยิว เอียน เอียน เอียง เอียง อิน อิน อิง อิง ยง ยง วัววัว อัวอัวสองตัวนี้นะคะ ก็จะแตกต่างกันที่เราเคยบอกไว้จำได้ไหมคะว่า ถ้าเป็นตัว A เนี่ยปากเราจะกว้างเราจะววแต่ถ้าเป็นตัว O ปากเราจะกลม ปากเราจะจู่นะคะอัวอัวต่างกันนะคะ แต่จะออกเสียงคล้ายกันค่ะ ตัวต่อไปนะคะ อุยอุย อวยอวย อวนอวน อุนอุน วงวง วงวง เวียเวีย เวียนเวียน และตัวสุดท้ายคือวินวิน โอเค งั้นนักเรียนลองออกเสียงตามเราซื้ออีกนะคะ I I 非常好ค่ะ เอาเอา ดีมากค่ะ อันอัน ดีมากค่ะ อังอัง非常好ค่ะ อง อง ดีมากค่ะ โอ โอ非常好ค่ะ เอยเอย很棒啊เอินเอิน非常好ค่ะ เอิงเอิง ดีมากค่ะ เออเออดีมากที่ไม่ลืมม้วนลิ้นนะคะ ตัวต่อไปค่ะ เอีย เอีย เก่งมากค่ะ เอียว เอียว ดีมากค่ะ เย เย很好ค่ะ ยิว ยิว เก่งมากค่ะ เอียน เอียน ดีมากค่ะ เอียง เอียง很好ค่ะ อิน อิน เก่งมาก อิง อิง非常好ค่ะ ยง ยง เก่งมากค่ะ สองตัวนี้มีความแตกต่างกันนะ วัว วัว ดีมากอันนี้ อัว อัว เก่งมากค่ะ อุย อุย ดีมากค่ะ ไว ไว เก่งมากค่ะ อ้วน อ้วน ดีมากค่ะ อุ่น อุ่น สุดยอดค่ะ สุดยอด อวง อวง 非常好ค่ะ เวิง เวิง เก่งมากมากค่ะ เย่ เย่ ดีมากค่ะ เย็น เย็น เก่งมากค่ะ ตัวสุดท้ายคือ วิน วิน โอเค ตรงนี้ก็จบไปนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องสระผสมในภาษาจีนแล้วนะคะ今天的作业今天的作业หรือว่าการบ้านของเราในวันนี้นะคะ ก็คือ เราซื้อเนี่ยมีใบงานให้2ใบ ซึ่งใบแรกเนี่ยจะเป็นใบความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องสระผสมในภาษาจีนนะคะ ซึ่งใบความรู้เนี่ยนักเรียนสามารถทบทวน ฝึกฝน อ่านออกเสียงในใบความรู้ได้เลยค่ะ ใบงานที่2นะคะคือแบบฝึกหัด ซึ่งคำชี้แจงเราซื้อให้ไปว่าให้นักเรียนจับคู่สระและการอ่านออกเสียงในภาษาไทย โดยการระบายสีให้ถูกต้องและสวยงามค่ะ ซึ่งแถวแรกเนี่ยนะคะ เราซื้อจะให้เป็นสระผสมที่เราเรียนกันไป อันนี้ก็จะเป็นคำอ่านในภาษาไทยนะคะ เราซื้อให้นักเรียนจับคู่นะคะ โดยการระบายสีให้ถูกต้อง ถ้ายังไม่เข้าใจ เราไปดูตัวอย่างการบ้านที่เราซื้อเตรียมไว้ให้เลยดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลย อันนี้คือตัวอย่างการบ้านที่เราซื้อนำมาให้ดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สระผสมตัวนี้อ่านว่าเออ เออ เราซื้อก็ไปหา คำออกเสียงในภาษาไทยที่เขียนว่าเออ เออ แล้วเราซื้อก็ระบายสีเดียวกันค่ะ เป็นการจับคู่สระและการออกเสียงในภาษาไทยนั่นเองค่ะ ครั้งนี้นะคะ การบ้านของเรา เราซื้อจะให้ไปเป็นไฟล์ เนื่องจากนักเรียนไม่ได้มารับที่โรงเรียนนะคะ นักเรียนคนใดสามารถปริ้นใบงานออกมาทำได้ ก็ปริ้นออกมาได้เลยนะคะ ส่วนนักเรียนคนใดที่ไม่สามารถปริ้นได้ ก็สามารถ นำลงทำในสมุดได้เลยนะคะ หรือว่ากระดาษ A4 ก็ได้นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำการบ้านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราซื้อต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ และขอให้ตั้งใจทำการบ้านด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
再见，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 再见。